สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ เก้าห้าหนึ่งสี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็น Pick a Card ในหัวข้อไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรคุณค่ะ วันนี้เราเป็นไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองเหมือนเดิมนะคะ เราจะเลือกไพ่พระพิฆเนศจากกองไพ่ชุดนี้ค่ะ จากไพ่พลังแบบนี้นะคะ อันนี้นะ กองที่หนึ่งนะ เป็นรูปนี้นะคะ อ่า กองที่สองนะคะ เป็นรูปนี้ค่ะ และกองที่สามนะคะ เป็นรูปนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามีคนหลังไมค์มาถามว่าไพ่ชุดนี้นะคะ คือไพ่อะไรแล้วก็ได้มายังไง หรือว่าทำไมแม่หมอเลือกใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ จริงๆก็คือไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ Oracle ค่ะในอ่าอันนี้นะ วันนั้นไปเอเชียบุ๊กมาแล้วก็เจอพอเจอแล้วมีความรู้สึกเหมือนดึงดูดอะก็เลยซื้อกลับมาแล้วก็อยู่บนโต๊ะในห้องพระสวดมนต์อยู่หลายเดือนเหมือนกันก่อนจะหยิบลงมาใช้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขามีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจักระพลังงานของจักรวาลอะไรบางอย่าง หรือว่ามีเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอ่าธาตุภาพลักษณ์อะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มศึกษาแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีพลังงานที่ดีก็เลยอยากจะเอาลงมาทำ Pick a Card ให้ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ก็จะเป็นเรื่องของการใช้สีมึงเป็นการแสดงถึงเรื่องของจิตวิญญาณพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูไพ่นี้กันไปก็จะเห็นบ่อยมากขึ้นเนาะก็อ่ะเรามาเลือกไพ่กันค่ะหนึ่ง สอง และสามนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดมารับพลังงานดีๆร่วมกันค่ะ จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะไพ่พระพิฆเนศบอกแบบนี้ค่ะว่าคุณจะมีข่าวดีจะมีเรื่องดีๆเข้ามาจะได้รับการอวยพรจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีเรื่องของคนได้รับการสนับสนุนมีคนสนับสนุนมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็รวมถึงในช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขนะคะกับการทำอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตแม้ว่ามันจะเหนื่อยหรือว่าแม้ว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่เราต้องจัดการเองแต่สุดท้ายท้ายสุดอ่ะคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจกับมันหรือรู้สึกว่าเออสุดท้ายเราก็ผ่านมันไปได้แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าคุณมีศักยภาพและความสามารถจริงๆนะที่คุณสามารถจัดการทุกอย่างหรือเอาทุกอย่างอยู่ได้ต้องบอกว่าความซื่อสัตย์ความซื่อตรงนะคะแล้วก็ความตรงไปตรงมาของคุณรวมถึงความแน่วแน่จริงๆหมอมองว่าเป็นเรื่องของพลังความแน่วแน่ในตัวตนของคุณน่ะที่เหมือนกับว่ามันถ่ายทอดหรือมันจัดการหรือมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็รวมถึงต้องบอกว่าความเข้มแข็งในตัวตนของคุณในเวลานี้ค่ะทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ยเหมือนมันคลี่คลายแล้วที่สำคัญนะเขาบอกว่ามันเหมือนคุณได้รับพรอะไรบางอย่างปลุกไฟในหัวใจคุณในตัวตนของคุณเนี่ยให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนตอนนี้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงรู้สึกเรามีเรี่ยวมีแรงรู้สึกเรามีความสบายกายสบายใจเรารู้สึกเหมือนกับว่าแม้สุขภาพเราจะมีปัญหาหรือว่าบางครั้งเนื้อตัวเรายังจะไม่ได้แบบดีมากน้อยสักเท่าไหร่นะหรือว่ายังไม่ได้มีแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจเราอ่ะมันมีพลังที่แกร่งกล้าแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราแบบอยากมีชัยชนะอยากประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันแม่หมอกำลังจะมองอีกมุมนึงก็คือว่าณช่วงเวลานี้ของคุณนะคะพลังงานในชีวิตของคุณอ่ะมันถูกปลุกขึ้น โดยต้องบอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจอย่างที่บอกนะความเข้มแข็งความแน่วแน่แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่คุณได้ทำอะไรเพื่อสำหรับคนที่คุณรักอันนี้เป็นพลังที่สำคัญมากๆซึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแรงฮึดเป็นแรงปลุกใจสังเกตตัวเองในช่วงนี้สิเรามองอะไรเราก็รู้สึกว่าโลกไม่ได้สวยงามหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะเดินต่อไปเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ท้อเรารู้สึกว่าเออเราค่อยๆผ่อนลงในเรื่องของอารมณ์ในขณะเดียวกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่คือเรี่ยวแรงและกำลังในการที่เราจะเดินหน้าต่ออันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยเขาบอกว่าพลังแห่งความรักเนี่ยเป็นพลังในการขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะพลังงานของไพ่บอกว่าในช่วงนี้คุณจะได้รับการอวยพรจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็เหมือนกับเข้าตากรรมการโดดเด่นไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนสนอกสนใจให้ความสำคัญคุณมันยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะทำงานมากขึ้นอยากจะทำไอ้นู่นอยากจะทำไอ้นี่มากขึ้นเหมือนมีแรงฮึดอ่าลักษณะแบบนี้นะคะพลังงานจะบอกอีกว่าในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะค่ะกลับมามีไฟอย่างที่ไพ่พูดใช่ไหมในขณะเดียวกันเขาบอกสิ่งที่คุณกำลังจะทำจากนี้ไปอะมันจะเหมือนเป็นการอวยพรจากพระเป็นเจ้าการอวยพรจากเบื้องบนแล้วมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าทำด้วยความสุขและทำด้วยความรักในขณะเดียวกันเขาจะบอกว่าพลังแห่งการพลังที่รุนแรงในการทำงานของคุณหรือพลังที่แบบมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจหรือว่าความ active ในตัวตนของคุณในตอนนี้สิ่งที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแต่ว่าประสบความสำเร็จอย่างเดียวต้องพูดใช้ว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะคือมันเหมือนทำอะไรก็แล้วแต่พ่อค้าแม่ขายหรือใครก็แล้วแต่ในช่วงนี้หยิบเงินเป็นเงินหยิบทองเป็นทองพูดอะไรทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกได้รับการตอบรับหมดอย่างเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรแล้วก็ฟ้าเปิดทางให้คุณมากๆเพราะฉะนั้นขอให้วางแผนให้ดีนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจสำคัญสุดเลยค่ะอย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะว่าช่วงนี้มีไฟในการทำงานมากๆมีไฟในการทำนู่นทำนี่มากๆดูแลสุขภาพด้วยจะได้มีแรงทำงานให้เต็มที่ค่ะคนทำงานประจำในช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะความโดดเด่นของคุณเข้าตากรรมการมากๆช่วงนี้ทำงานหนักนิดนึงค่ะแล้วก็เป็นการทำงานหนักที่เหมือนกับว่าต้องทำงานให้ช่วยคนอื่นด้วยนะทำงานแทนบริวารบ้างหรือทำงานแทนหัวหน้าบ้างอะไรเงี้ยแต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าเรามีแรงฮึดอ่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเออเรามีแรงฮึดเพราะเรารู้สึกเราสนุกเรามีแรงฮึดเพราะเรารู้สึกว่าเออเราทำไปเหอะยังไงซะมันก็แบบว่าดีกว่าไม่มีงานทำก็ได้บางคนคิดแบบนี้หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นผลงานเป็นความสามารถเป็นศักยภาพของฉันนะคะในขณะเดียวกันเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขตรงที่ว่าแม้ในหนึ่งที่ในที่ทำงานของเราหนึ่งคนน่ะจะมีคนที่ไม่น่ารักกับเราแต่ละที่เหลือเป็นมิตรกับเราหมดหรือเรามีความรู้สึกว่าณตอนนี้เราหาจุดที่ทำให้หัวใจเรายืนอยู่ได้อย่างมีความสุขดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสุขในพื้นที่ของตนเองค่ะแล้วก็แต่ต้องบอกก่อนนะในช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกับว่ามีคนให้ความสำคัญหรือว่ามีคนจับตามองคุณอยู่เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำพลังบวกทำสิ่งดีๆสร้างไว้ค่ะจะได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ได้สร้างคนเอ็นดูให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับให้ปลดปล่อยศักยภาพออกมาให้เต็มที่เลยค่ะฉายแววความสามารถออกมาให้เต็มที่รับรองว่ารอบนี้จะเกิดและปังอย่างแน่นอนค่ะพ่อค้าแม่ขายนะคะต้องบอกว่าในช่วงนี้นี่ต้องบอกบอกเลยว่าฮอตมากๆเพราะว่า อย่างที่บอกนะ พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่เราส่งต่อให้กับเขาว่าเราใช้พลังแห่งความรัก เราใช้พลังแห่งบวก หรือพลังแห่งกุศล หรือพลังแห่งความรู้สึกปรารถนาดี คือมันเป็นพลังงานฝ่ายดีอะที่เราส่งออกไปให้ แล้วมันก็เหมือนกับว่าคนที่เขาเข้ามารับพลังงานในตรงนี้เขาก็สัมผัสได้ในความจริงใจ หรือความตั้งใจหรือความมุ่งมั่น มันทำให้เกิดเคมีที่ตรงกัน แล้วมันทำให้เกิดงานทำให้เกิดความเป็นมิตร เกิดกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วมันทำให้เกิดการขยับขับเคลื่อนนะคะ ทั้งหมดและทั้งมวลต้องบอกว่าแรงฮึดในตัวคุณเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าขอให้มีแรงฮึดอย่างนี้ต่อไปค่ะ รับรองว่าวันนี้ ดีแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้จะบอกว่า top form มากๆนะคะ คืออย่างที่บอกไงว่ามีแรงมีความสุขรู้สึกมีแบบจิตใจมันมีความสุขมันเบิกบานอะค่ะ ของมีอะไรในโต๊ะในบ้านในร้านหรืออะไรเรารู้สึกว่าวันนี้เรามีใครสักคนที่เราคุ้นเคยคุยด้วยแล้วดีผ่านมาเราก็หยิบมาให้เขากินเราก็หยิบมาเอ่อส่งให้เขาถึงมือใส่ถุงกลับบ้านไป มันเป็นพลังงานพลังงานแห่งการให้พลังงานแห่งความเมตตาและเป็นพลังงานแห่งพลังบวกอ่ะสิ่งเหล่านี้มันจะนำสิ่งดีคืนกลับมาหาเราอย่างแน่นอนค่ะแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งคือการดูแลเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีปัญหาสุขภาพในช่วงของตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจใครที่ช่วงนี้อาจจะมีภาวะลองโควิดอยู่หรือใครที่ช่วงนี้อยู่ในภาวะของที่แบบว่าอยู่ในโรคในในกลุ่มเสี่ยงอ่ะให้ดูแลตัวเองนิดนึงค่ะรวมถึงต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคุณอาจจะมีปัญหากับหัวเข่านะคะหัวเข่ามีปัญหาเกี่ยวกับการปวดเส้นโดยที่แบบอยู่ๆก็เจ็บฝ่าเท้าหรือบางทีก็ปวดขาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจลักษณะแบบนี้นะในขณะเดียวกันในช่วงนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอ่ะคุณควรจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะหรือว่าเอ่อเหมือนกับในช่วงนี้ควรจะเข้าหาหรือมูเตลูหรือว่าสวดมนต์หรือว่าภาวนาหรือว่ากลับเข้าไปเชื่อมโยงพลังงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรักมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะอวยพรหรือคุณจะสัมผัสพลังงานแห่งความรักของท่านได้อ่าอันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะสิ่งที่เขาบอกคือในช่วงนี้ต้องจริงเราต้องบอกว่าให้เรากลับมาดูแลตัวเองเนาะหรือว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้ให้ระมัดระวังคนจะมีปัญหาในเรื่องหัวเข่าหรือบางทีเกี่ยวกับต้นขาหรือบางคนอาจจะมีระบบเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับระบบปลายประสาทนะคะต่างๆนะในอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีภาวะอาการเมื่อยๆตึงๆหรือบางคนอาจจะมีภาวะในเรื่องของอาการโรคเก่ากำเริบอันนี้ให้ระมัดระวังเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเอาตามความเป็นจริงนะต้องบอกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกลับมาทำสมาธิหรือคุณกลับมาเชื่อมโยงกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะเป็นช่วงที่คุณชาร์จแบตได้ดีมากแล้วก็รับพลังงานได้ดีมากจริงๆอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอวยพรคุณอยู่นะแล้วก็ในช่วงนี้มันเหมือนกับพอคุณจิตใจมีความสุขสุขในการทำงานทำงานแล้วประสบความสำเร็จทำงานแล้วได้ตามเป้าหมายทำงานแล้วทำแล้วมันประสบความสำเร็จคือเป็นเป็นไปตามล็อกเป็นไปตามแผนที่วางไว้มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นดังนั้นในช่วงนี้การเข้าหาครูบาอาจารย์หรือเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่ช่วยทำให้เกิดสมาธิที่ดีมากขึ้นดังนั้นนะคะแม้ห้านาทีหรือสิบนาที ในการเข้าไปพักสงบในตรงนั้นนะคะคุณจะได้พบท่านแน่นอนและได้รับพลังงานที่ดีของท่านนะคะและยิ่งได้รับพลังงานเนี่ยคุณจะยิ่งฮึดในการทำงานในการทำอะไรต่างๆแล้วรับรองว่าจะเป็นช่วงที่คุณ top form ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะแล้วช่วงนี้ใครมีปัญหาเรื่องระบบกระเพาะปัสสาวะนะคะหรือใครมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการอั้นนะอันนี้ให้เรามาระวังตัวเองนิดนึงนะแล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจอันนี้สำคัญมากๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งค่ะส่งพลังงานดีๆขององค์พระพิฆเนศให้นะคะแล้วก็หวังว่าใครที่พบคลิปนี้นะคะและเลือกกองนี้ก็ขอให้คุณเป็นช่วงเวลาแห่งการ top form ในทุกๆสิ่งที่คุณทำค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์เก้าห้าหนึ่งสี่นะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะพลังองค์พระพิฆเนศขึ้นมาเลยค่ะบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะคะในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้ค่ะมันจะมีการเกิดดอกออกผลที่ดีนะคะหรือว่ามันจะส่งสัญญาณที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่เราจะเดินต่อไปในอนาคตค่ะเหมือนกับว่าทำอะไรในช่วงนี้เราจะมีความรู้สึกว่าแม้มันมีช่วงยากมันมีช่วงที่เหมือนกับว่ามีอุปสรรคหรือมันมีเรื่องของปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาบอกว่าในตอนนี้ค่ะเราจะมีความรู้สึกว่าต่อให้เราเจอปัญหาเราก็จะมีหนทางในการแก้ไขแล้วมันเหมือนกับว่าเราอ่ะจะได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆมุมมองใหม่ๆวิธีคิดใหม่ๆการทำงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วมันจะทำให้เราอ่ะได้รับโอกาสดีๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญในตรงนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำหรือว่าขณะนี้ที่เราเดินอยู่อ่ะมันเริ่มเห็นเส้นทางของอนาคตที่สดใสหมายความว่าวันนี้ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรทำอะไรไปบ้าง และขณะนี้คุณยังทำอยู่ เขาบอกว่าตอนนี้มันเริ่มตอบโจทย์ให้คนรู้สึกแล้วว่า เอ้ย มันใช่นะ ทางนี้คือทางที่ถูกของคุณ ทางนี้คือทางที่คุณควรจะต้องเดิน ทางนี้คือทางที่คุณอะปูทางมาถูกแล้ว เพราะนั้นคุณควรทำต่อไป ทีนี้เขาบอกอย่างหนึ่งค่ะ เคล็ดลับของความสำเร็จสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สอง ในสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกนะ รอยยิ้ม แล้วก็การกินให้อิ่ม และการนอนให้หลับค่ะ เขาบอกว่าแสงสว่างที่ดี ออร่าที่ดีนะ จะบังเกิดขึ้นในยามที่คุณกินอิ่มและนอนหลับ แล้วในยามที่คุณอารมณ์ดีค่ะ รวมถึงในช่วงนี้อย่างที่บอกนะ ความสุขนะคะ ความสว่าง ความสดใส มันมาจากพลังงานภายในของคุณ อย่างที่บอกว่าพอเราทำไปแล้วเรื่อยๆปุ๊บเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย นี่แหละคือทางของฉัน เนี่ยคือเส้นทางของฉัน นี่คือวิถีทางของฉัน และนี่คือสิ่งที่ฉันควรจะทำ และควรจะเดิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มันเจออุปสรรค เจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ เราจะรู้สึกว่าเราจะหาทางแก้ได้ออก แล้วอย่างที่บอกว่าในช่วงนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่กำลังค้นพบวิธีคิดใหม่ๆ วิธีทำงานใหม่ๆ หรือว่ารูปแบบใหม่ๆที่เราอาจจะแบบว่า เอ้ย ไม่เคยทำ หรือว่าเราไม่เคยคิดในมุมนี้เลย หรือว่า เอ้ย จริงๆทุกอย่างในชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องฟิกซ์แบบเดิมก็ได้ มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้ได้ตาม ตามเวลา หรือว่าตาม สภาวะที่เป็นอยู่ณขณะนั้น แล้วมันสามารถทำให้พอเราปรับเปลี่ยนแล้ว แล้วเนี่ยมันทำให้เกิดช่องทาง หรือมันทำให้เกิดรายได้ หรือมันทำให้เรื่องที่เรารู้สึกเป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาของเราเนี่ย มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น แล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นการเปิดทาง อ่า ต้องบอกแบบนี้เลย ใครที่กำลังคิดว่าจะจัดระบบการทำงานใหม่ ใครที่คิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ๆ หรือใครที่คิดว่าเราจะเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือเข้ามาใน หรือเรากำลังคิดว่าเราจะเดินเข้าไปในเส้นทางอะไรใหม่ๆที่เรา อาจจะอยากเรียนรู้อยากจะศึกษานะไพ่บอกว่าอย่าคิดว่ามันยากอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าคุณต้องเชื่อมั่นในสัญชาตญาณเชื่อมั่นในเซนส์และเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวคุณเองแล้วในวันนี้คุณต้องมองก่อนว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณกำลังจะทำหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณกำลังมองหามันอยู่เนี่ยมันกำลังจะตอบโจทย์อะไรในอนาคตของคุณหรือว่าณขณะนี้คุณสามารถที่จะเอ่อเข้าไปดูอยู่กับมันได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคุณสามารถที่จะเข้ามาเอ่อเรียนรู้มันมันอาจจะต้องแบบเหนื่อยมันอาจจะต้องแบบยากในความรู้สึกของคุณสำหรับการที่ไม่เคยทำอะไรหรือว่าการปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะต้องเหนื่อยในช่วงเวลาเริ่มต้นในช่วงเวลาแรกๆแต่หลังจากนั้นไปค่ะเขาบอกว่าฟ้าที่สดใสรอคุณอยู่เลยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะต้องบอกก่อนว่าคิดอะไรอยู่หรือกำลังคิดจะปรับอะไรหรือกำลังคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าหยุดนิ่งในความคิดตรงนั้นค่ะลองทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างเป็นนามธรรมขึ้นมาจริงๆเกิดให้มันเป็นลักษณะของการปฏิบัติที่ออกมาได้จริงอะค่ะแม้มันจะมีอุปสรรคแต่เชื่อเถอะว่าพลังครูบาอาจารย์และพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วก็ พลังงานของตัวคุณเองอะจะผลักดันให้ทุกอย่างอะมันออกไปได้ด้วยดีเขาบอกว่าเสียงเรียกของหัวใจคุณอะมันจะดังชัดมากขึ้นเสียงที่ทำให้หรือความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้วถึงเวลาที่คุณต้องทำแล้วถึงเวลาที่คุณต้องไอ้นี่ถึงเวลาที่คุณต้องไอ้นั่นแล้วมันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกอยู่ไม่ได้กระวนกระวายแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไหนลองดิไหนทำดิพอทำแล้วคุณจะรู้สึกอาจจะรู้สึกว้าว Amazing เลยก็ได้และท้ายสุดสุดท้ายอาจจะบอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ใครที่กำลังรู้สึกอยากปรับตัวเองใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากลองหาอะไรใหม่ๆใครที่กำลังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแบบเดิมวิถีแบบเดิมเรารู้สึกเราเราก็โอเคนะแต่เราทำไมรู้สึกใจเรามันเร้าไปในทิศทางนี้ให้เชื่อเถอะค่ะว่าคือนั่นคือเสียงของหัวใจนั่นคือพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ท่านกำลังเร้าให้เราไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ทางที่สว่างกว่าเดิมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นให้ตามเสียงของหัวใจของคุณให้ดีๆแล้วคุณจะพบทางสว่างอย่างแน่นอนค่ะคนทำงานประจำในช่วงนี้ต้องบอกว่าระวังการทำงานหนักนิดนึงในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่างานจะเยอะหรือว่าอาจจะต้องทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนกับหนักแล้วก็หน่วงในช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพการนั่งระวังหัวเข่าค่ะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเอ่อกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาหรือว่าในช่วงนี้แบบงานเยอะแล้วก็แบบกินข้าวแบบเหมือนเลทไปเลทมาระวังเรื่องโรคกระเพาะจะกลับมานะคะแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ให้กลับมาปฏิบัติหรือกลับมาสวดมนต์ลักษณะพลังงานเขาบอกว่าเอาแค่แบบสั้นๆอาจจะระหว่างที่ขับรถไปทำงานสวดมนต์ก็ได้ค่ะหรือระหว่างที่เราพักนะคะหรือกลางคืนก่อนจะนอนนะนิดนึงก็ได้ค่ะแล้วมันจะทำให้เราอ่ะเกิดแบบเขาเรียกนะเกิดการชาร์จแบตให้กับตัวคุณเองนะแล้วในช่วงนี้ต้องบอกว่าระหว่างวันหรือในช่วงของการใช้ชีวิตของคุณนะคะคุณอาจจะต้องอาศัยการมูเตลูหรือการอธิษฐานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อแก้ไขอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับเอ่อ เล็กๆน้อยๆอ่ะแต่เหมือนกับว่าอยากจะให้มันผ่านไปได้เล็กๆน้อยๆแต่อยากจะให้มันผ่านไปได้เช่นอยากจะขอเลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นหรืออยากจะทำให้แบบว่าเออตรงเนี้ยแบบมันแบบลงล็อกในทุกอย่างที่คุณที่คุณทำอ่ะเพื่อให้ทุกอย่างในภาพรวมในวันนั้นมันสมบูรณ์อ่ะอธิษฐานดีๆตั้งใจดีๆขอพรดีๆคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แล้วก็สามารถที่จะทำได้ อย่างแน่นอนค่ะพ่อค้าแม่ขายในช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะแม้จะดูเหมือนกับว่ามันจะดูเงียบๆหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้เรารู้สึกเราขายของยากไพ่บอกว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะให้แบบว่าเปิดทางหรือว่าใครต้องการให้เรามี กลุ่มเป้าหมายนะคะหรือมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะให้คุณกลับมาสวดชินบัญชรค่ะหรือว่าให้คุณนะคะกลับมาสวดคาถาเงินล้านค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะให้คุณนะคะอธิษฐานกับพลังครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆค่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้เห็นอะไรปาฏิหาริย์แต่ท่านบอกว่าท่านจะเติมยอดให้นะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้ลูกค้าประจำอาจจะหายยังไม่ใช่รอบที่เขาจะกลับมาอาจจะมีลูกค้าใหม่ลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามาและอาจจะทำให้คุณได้ตลาดใหม่หรือได้ทิศทางใหม่อย่างที่บอกไงอธิษฐานขอพรกับท่านดีๆแนะนำว่าถ้าเกิดใครในช่วงนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะขยับขยายอยากจะลองเปลี่ยนแนวหรืออยากจะลองมีกลุ่มตลาดลูกค้าใหม่ดูลองอธิษฐานลองขอพรด้วยกุหลาบหรือดอกไม้สีแดงค่ะรับรองว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับอะไรใหม่ๆช่องทางใหม่ๆแน่นอนแต่บอกก่อนนะในสิ่งแรกในช่วงนี้คุณทำอะไรใหม่ๆหรือช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะเดินไปในช่วงนี้มันจะมีอุปสรรคมันจะไม่ใช่ช่วงที่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะแต่ท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะพลังของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางแน่ๆโดยเฉพาะใครที่เดินทางไปขึ้นภูเขามานะคะแล้วไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือใครที่ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำมาในช่วงนี้รับรองค่ะว่าพรและคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงแน่อย่างแน่นอนค่ะเรามาดูพลังงานของไพ่ใบนี้กันดีกว่านะคะถ้าเกิดมองแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ท่านบอกให้ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีรวมถึงในช่วงนี้ค่ะอย่าลืมให้ให้การดูแลสุขภาพอันนี้เรื่องสำคัญมากๆเนาะแล้วถ้าแม่หมอมองจากพลังงานของไพ่หมอคิดว่าการกินให้อิ่มการนอนให้หลับและการดูแลในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจการดูแลในเรื่องของเนื้อตัวของตัวเองอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ไข้รวมถึงอย่าให้มีภาวะของเรื่องความเครียดจะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคแล้วก็เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลานี้ไปได้อย่าลืมนะไพ่บอกว่าบางทีอยู่ใน safe zone มากเกินไปอ่ะเราต้องออกคิดนอกกรอบบ้างหรือบางทีต้องมองแบบเขาเรียกอะไรนะ ซิกแซกบ้างนะคะบางทีการที่เรามองนอกกรอบหรือการที่เราคิดซิกแซกบ้างหรือการบางทีการที่เราทำอะไรที่แบบลองไปดูหรือลองแบบเดินในทางที่เราไม่เคยเดินลองทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำเลยอ่ะเอ่อไพ่เขาบอกว่ามันอาจจะทำให้เราเกิดไอเดียแค่เปลี่ยนเส้นทางเดินเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านหรือว่าเปลี่ยนที่นั่งในวันนี้อาจจะทำให้เราได้ได้เกิดไอเดียเกิดมุมมองได้เพื่อนใหม่หรือได้สิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้ความรู้เพิ่มขึ้นและสิ่งเหล่านั้นเป็นองค์ประกอบที่ดีสำหรับเราในอนาคตค่ะยังไงในช่วงนี้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะแล้วก็ถึงต้องทำงานหนักไงก็อย่าลืมว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะส่งพลังบวกให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆวันนะคะเป็นวันแห่งรอยยิ้มและเป็นวันแห่งความสำเร็จของคุณเส้นทางที่คุณทำจากนี้ไปนะคะก็ขอให้ชนะอุปสรรคทั้งปวงด้วยพลังของตัวคุณเองและพลังแห่งครูบาอาจารย์ของคุณค่ะขอให้ปังมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอิ่มอุ่นพยากรณ์เก้าห้าหนึ่งสี่นะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ พลังงานขึ้นมาพลังงานแรกเลยค่ะ ใครที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ และสถานการณ์เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ตรงนี้คือ หนึ่ง ย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ หรือว่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ เอ่อ ได้รับตำแหน่งใหม่ ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ คุณจะได้รับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ โอกาสดีๆ ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนกับว่าพลังงานขึ้นมาว่าประสบความสำเร็จนะ เพียงแต่ว่าต้องลงมือทำ แล้วก็อาจจะต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติม เพื่อให้ตัวคุณเองอ่ะมีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้น ในการที่จะต่อยอดทำอะไรต่อไปในอนาคต แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ในช่วงนี้เนื้อหอม ใครๆก็ลุมล้อม แล้วก็ไปไหนทำอะไรก็รู้สึกว่าจะมีคนให้ความช่วยเหลือได้ดีค่ะ พลังงานถัดมาฝากสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือใครที่กำลังอยู่ในภาวะการสอบในช่วงนี้ เพื่อจะเปลี่ยนชั้นเรียน เปลี่ยนที่เรียนนะคะ หรือจะสอบเลื่อนเลื่อนชั้นเรียนอะไรก็ได้ ช่วงนี้คือหนึ่งระวังเลยว่าจะป่วยก่อนสอบ สองคือในช่วงเรื่องของการทุ่มเทในเรื่องการศึกษา หรือการอ่านหนังสือค่อนข้างดีนะคะ แต่สิ่งสิ่งนึงแนะนำว่าเอาพอประมาณ เพราะมีหลายคนที่คร่ำเคร่งมาก แล้วตอนช่วงนี้ระวังจะป่วยก่อนที่จะสอบ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ทำให้ทำคะแนนได้ไม่ดี สำหรับใครที่กำลังจะต้องเปลี่ยนสถานการศึกษา ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝากเนื้อฝากตัวยังสถานที่ที่คุณต้องการเข้าไปศึกษาต่อ หรือว่าเอ่อเป็นลักษณะของการขอพร หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ คนไหนที่กำลังมีลูกอยู่ในช่วงที่ต้องเอ่อเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่าไปสอบที่ไหนก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสที่จะ คือควรที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่นั้นนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการขอพรนะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้เอ่อคนที่ลูกหลานเราที่มาสอบเนี่ยมีความสุข แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอให้เขาได้รับพรในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เขาได้ลงมือทำไป เป็นพลังงานแบบนี้เลยนะ แต่ที่พี่น้ำพี่แม่หมอน้ำกลัวคือจะป่วย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดี ฝากไว้สำหรับใครที่กำลังมีน้องๆลูกเด็กๆในบ้านที่กำลังสอบนะคะ ระวังเรื่องของอาการป่วยค่ะ พลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องลงมือทำอะไรเองหลายอย่าง แล้วก็เหมือนกันในช่วงนี้มีภาวะความคร่ำเคร่ง คำว่าคร่ำเคร่งของแม่หมอหมายความว่าในช่วงนี้มีแผนการ มีทั้งแผนในความคิด แผนในการลงมือ แผนที่สัมพันธ์กับคน มีทุกๆเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วคุณเหมือนต้องควบคุม แล้วก็ต้องจัดการ เหมือนกับเป็นผู้จัดการอยู่คนเดียวอ่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเอออย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเหนื่อย เพราะว่าในตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นจุดสำคัญน่ะ คือมันต้องผ่านมือคุณน่ะ แล้วถ้าการที่มันผ่านมือคุณน่ะ มันหมายความว่ามันไปต่อมันจะประสบความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณกำลังสร้างกำลังวางรากฐานตรงนี้ มันต้องเป็นตัวคุณทำ เพราะว่าถ้าคุณกระทำลงมือกระทำเองเลยอะ ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วมันจะเติบโตแข็งแรงอย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แนะนำกองที่สามนิดนึงค่ะ คือถ้าใครนับถือพระพิฆเนศนะ ให้ไปอธิษฐานและขอพรกับองค์ท่าน หรือใครที่นับถือท้าวเวสสุวรรณ ใครนับถือสายพระศิวะ ใครนับถือพญานาคนะคะ หรือว่าถ้าใครนับถือสายพระพรหม อ่า ลักษณะแบบนี้เลย หรือว่าถ้ามองนะ มีใครบูชาพระยมนะ ลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะนะ พระยมก็ได้นะ หรือว่ามีบูชาแบบเอ่อเทพเจ้าสายจีนที่เป็นสายฤทธิ์ อ่า ลักษณะแบบนี้ไปอธิษฐานขอพรเถอะ เพราะว่ามองดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าความ เอ่อภาวะช่วงนี้มันต้องใช้แรงของเทพเจ้าและแรงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการที่จะผลักดันแล้วก็สนับสนุนนะคะให้คุณอะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วในขณะเดียวกันในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเนื้อหอมอย่างที่พูดเนอะคือเหมือนว่าทำอะไรออกมาก็มีคนสนใจหรือว่าทำอะไรออกมาก็ได้รับการตอบรับอะแล้วเราอะต้อง manage ทั้งเวลาแล้วก็ manage ทั้งเรื่องของสิ่งต่างๆทุกอย่างเลยอะคือโหมันแบบทุกอย่างอยู่ในมือเราคนเดียวหมดเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้อธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครไหว้พระแม่อุมาใครไหว้พระแม่กาลีนะคะสามารถอธิษฐานแล้วขอพรได้เลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งคือต้องขอเตือนคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามก่อนค่ะคือช่วงนี้มันมีหลายเรื่องให้ต้องจัดการทุกอย่างอยู่ที่เราหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นการพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็รวมถึงการพยายามกลับมาทำสมาธิพยายามกลับมาคือเขาบอกว่าในแต่ละวันน่ะให้มีเวลาในการแบบเป็นตัวของตัวเองบ้างแล้วก็ชาร์จแบตให้กับตัวเองทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณเพราะฉะนั้นการกินให้อิ่มและนอนให้หลับยังเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามรวมทั้งการกลับมาปฏิบัตินะคะเพื่อเพิ่มรากฐานเลยทำให้จิตใจมีความแข็งแรงและมั่นคงมากและที่สำคัญในวันนี้เขาบอกว่าจงอย่าเสียความเป็นตัวของตัวเองค่ะความเป็นเรานะคะในสิ่งที่เป็นตัวเราเองในสิ่งที่เราเป็นนะคะจงใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพและที่สำคัญก็คือหมายว่าจงมีความสุขกับความเป็นตัวเรานะคะเอ่อเราเป็นเราแบบนี้มันคือความพลังงานที่ดีและเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ให้เรารักษาความเป็นตัวเราเองไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ต้องขอเตือนคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามอีกอย่างนึงค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่างานมันเยอะ แล้วมันเหนื่อยแล้วคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดความเป็นส่วนตัวหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความวิเวกอยากจะรู้สึกว่าเอออยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะแบบอยู่เฉยๆอยากจะไม่ต้องทำได้ไหมเอออะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้นะเป็นเพียงแค่ชั่วขณะนึงค่ะเดี๋ยวพอสักพักนึงคนเลือกไพ่กองที่สามก็จะกลับมาลุกขึ้นลุยต่อไปนะคะคนทำงานประจำในช่วงนี้ต้องบอกว่าระวังเรื่องของ กระเพาะปัสสาวะจะกลับมานะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าเหมือนกับนั่งเยอะเหลือเกินแล้วว่างานเยอะมากๆงั้นอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะเรื่องของอาหารการกินและการพักผ่อนสำคัญมากๆแล้วในช่วงนี้นายจะเรียกบ่อยค่ะนายจะขอความช่วยเหลือบ่อยนายจะสั่งงานบ่อยจะมีคนมาฝากงานทำอะไรก็แล้วแต่ดูดีๆนะคะอันเดียวมันจะโหลดมากเกินไปแล้วทำให้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาจะไม่คุ้มค่ะแต่โดยภาพรวมอ่ะคุณสามารถทำงานได้ประสบความสำเร็จนะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพ่อค้าแม่ขายในช่วงนี้ต้องบอกว่าเนื้อหอมค่ะแต่ว่าภาวะความเนื้อหอมคุณในตรงนี้มันจะเกิดจากความมุ่งมั่นและความตั้งใจคุณต้องส่งพลังแห่งความจริงใจออกไปนะแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ค่ะอาจจะมีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็เป็นลักษณะลูกค้าที่แบบไม่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันหรือว่าเป็นลูกค้าที่แบบเข้ามาแล้วทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดมุมมองใหม่ๆเกิดความคิดอะไรใหม่หรือเกิดวิธีการค้าขายอะไรแบบใหม่ๆอ่าลักษณะแบบนี้หรือใครที่กำลังเข้าสู่ระบบออนไลน์โซเชียลนะคะแนะนำเลยค่ะนะโปรโมทหรือการเอ่อโพสต์หรือการทำอะไรหมั่นทำให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะจะยิ่งทำให้เหมือนกับเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นการทำเพื่อหวังผลในอนาคตหรือทำแล้วมันเกิดผลดีในอนาคตต้องบอกว่า ทำเถอะค่ะในช่วงนี้งานหนักหน่อยแต่เป็นงานหนักที่มันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานขึ้นมานะคะ ในไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเตือนปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับหลังกระดูกสันหลังหรือว่าออฟฟิศซินโดรมหรือว่าในภาวะที่เกี่ยวข้องกับในช่วงเอวให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ รวมถึงคุณทำงานเยอะมากในช่วงนี้อย่าลืมเรื่องของขุมพลังอำนาจในตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ไม่ว่าเป็นเรื่องของการเติมเต็มพลังงานจิตวิญญาณ หรือการพักผ่อนการรู้จักผ่อนคลายเอาออกไว้บ้างกับสิ่งที่เราแบกแบกภาระมาเยอะแยะมากมายในช่วงเวลานี้ มันจะทำให้ภาวะของคุณมีภาวะที่สมดุลมากขึ้น แล้วคุณนะคะจะสามารถทำอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่ได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจอย่างแน่นอน แล้วอย่าลืมนะ บางทีชีวิตของคนเราในช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ยิ่งตอนนี้ใครมาขอความใครมาเสนอความช่วยเหลืออะไร หรือใครมาจะ support อะไร หรือใครจะอะไรไงกับคุณก็แต่ในช่วงนี้มันรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้โหแบบเนื้อหอมจริงๆอะน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะนะแต่ว่าในเมื่อเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักก็ต้องเหนื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องเหนื่อยดังอย่างแบบพอดีเนอะแล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย อันนี้ส่งพลังบวกให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สามมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของคุณจริงๆค่ะ เหนื่อยอดทนไปเนาะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในไม่ช้าอย่างแน่นอนค่ะ ส่งพลังบวกให้แล้วก็ขออวยพรให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สามทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีคนสนับสนุนและได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ ขอให้เป็นภาวะน้ำขึ้นให้รีบตักที่เรียกเรียกว่าฟื้นฟูฟูฟ่องเต็มกระบุงนะคะ อย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ กับอิ่มอุ่นพยากรณ์เก้าห้าหนึ่งสี่ค่ะ คราวนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ